มีพี่น้องเกษตรกรเขาสงสัยเข้ามาครับว่าเฮ้ยที่ผมบอกไปว่าปุ๋ยของจอห์นคอยเนี่ยมันครบ 14 ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการ มีกรดอะมิโนครบ 18 ชนิด พวก plus 1 plus 2 อะไรพวกนี้ แต่ทำไมข้างขวดเนี่ยเขาถึงบอกไม่ครบล่ะทำไมข้างกระสอบถึงบอกไม่ครบอ่ะยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยน้ำนี่ครับปุ๋ยน้ำ นะครับ301ผมบอกว่าเฮ้ยมีธาตุอาหารครบ 14 ธาตุอาหารแต่มาดูส่วนผสมครับปริมาณธาตุอาหารรองมีแค่แมกนีเซียม 1% เองแล้วธาตุอาหารเสริมมีสังกะสีเพียงแค่ 0.5% เองและที่เหลือล่ะไม่มีเหรอที่เหลือคือน้ำเหรอหรือว่าไงไม่ครับผมคืออย่างนี้มันเป็นเรื่องของการขึ้นทะเบียนครับขึ้นทะเบียนเกี่ยวกับตัวปุ๋ยซึ่งปุ๋ยตัวนี้เนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีเพราะมันไม่มีอินทรีย์เป็นส่วนผสมอันนี้ผมเคยพูดแล้วนะครับในคลิปวิดีโอว่าเคมีของปุ๋ยจอนคอยเนี่ยมาจากไหนมันชื่อว่าปุ๋ยเคมีก็จริงแต่ไม่ใช่เคมีตามความเชื่อหรือความคิดของเราที่เคยเข้าใจกันมาถ้าสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับเคมีของปุ๋ยในจอนคอยนะครับเกิดจากการสกัดจากอินทรีย์วัตถุธรรมธรรมชาติเกิดเป็นเคมีธรรมชาติไม่ใช่เคมีสังเคราะห์รายละเอียดไปดูในคลิปวิดีโอนั้นได้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมมีแค่แมกนีเซียม 1% เองมีสังกะสี 0.5 เองแล้วอีก 98% ล่ะมันคืออะไรมันคือน้ำเหรอหรือว่าไงไม่ล่ะครับผมในนี้มีธาตุอาหารครบ 14 ธาตุอาหารครับแต่ที่เราต้องลงไว้แค่นี้มันเป็นเรื่องของการขึ้นทะเบียนไอ้ทะเบียนข้างหลังเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะเขียนอะไรก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับการไปจดทะเบียนตามกฎหมายคำว่าปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์คำว่าปุ๋ยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครจะเขียนหรือจดอะไรก็ได้นะฮะมันต้องไปขึ้นทะเบียนมันต้องมีการออกเลขทะเบียนมันถึงจะเขียนแบบนี้ได้เราก็เลยได้ยินคำว่าสารปรับปรุงดินอาหารเสริมต้นไม้ฮอร์โมนต้นไม้พวกนี้คือปุ๋ยทั้งนั้นแหละแต่เป็นปุ๋ยที่ไม่สามารถที่จะเอาไปขึ้นทะเบียนได้เขาก็เลยใช้คำว่าปุ๋ยในการทำโฆษณาหรือการเขียนในนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องของแมกนีเซียมที่ว่ามี 1% และสังกะสีมี 0.5% ใช่ครับถูกต้องอันนี้คือเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแต่อีก 98% ก็ไม่ใช่น้ำ 100% นะครับมันมีธาตุอาหารอื่นอีกมีทั้งไนโตรเจนมีทั้งธาตุอาหารหลักรองเสริมครบเลยหรือจะเป็น F+ อย่างเงี้ยมีแคลเซียมกับโบรอนเขาเขียนแค่นั้นอันนี้เนี่ยเขาจดทะเบียนเป็นแมกนีเซียมสังกะสีส่วน F+ จดทะเบียนเป็นแคลเซียมโบรอนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าในขวดนั้นมีแค่ธาตุอาหารเพียงแค่เท่านั้นนะฮะมันมีเยอะส่วนแอคมี่นะครับแอคมี่เนี่ยมันไม่ใช่ธาตุอาหารนะ มันเป็นสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อรามันมีเรื่องของสมุนไพรฆ่าเชื้อโรคเชื้อราแต่เรื่องของสมุนไพรฆ่าเชื้อโรคเชื้อรามันจดทะเบียนไม่ได้เพราะไม่รู้จะไปจดอะไรเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจดเป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารเสริมนะครับมีทองแดง 0.5% เพราะพอเราผสมแล้วตรวจพบแล้วเฮ้ยมีธาตุอาหารเสริมคือทองแดง 0.5% ส่วนที่เหลือไม่ใช่น้ำครับแต่มันเป็นเรื่องของสมุนไพรอะไรที่เอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราต่างๆหรือจะเป็นฮิว ฮิวเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยแน่นอนครับตัวฮิวเนี่ยเห็นไหมเป็นไคโตซานครับเป็นโพลิเมอร์เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีส่วนผสมของธาตุอาหารเขาจะเขียนว่าสารสำคัญคือไคโตซาน 2% 9% ลองสังเกตดูดีๆนะครับ คุณสมบัติหรือปริมาตรธาตุอาหารเนี่ยส่วนมากแล้วเขาจะใช้คำว่าสารสำคัญ ตัวอื่นคือไม่สำคัญ ไม่สำคัญตรงไหน ไม่สำคัญที่เราไม่ได้จดขึ้นทะเบียนนั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆครับผมว่าปุ๋ยน้ำของจอห์นคอยหรือจะเป็นปุ๋ยเม็ดก็ตามที่เขาเขียนอยู่หน้ากระสอบปุ๋ยเนี่ยที่เขาเขียนไม่ครบ ไม่ใช่ว่ามันไม่มี แต่เราขึ้นทะเบียนเท่านั้น เราจึงเขียนหรือจดได้เพียงแค่เท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ สิ่งสำคัญมากที่สุดไม่ใช่ว่าในนี้มีอะไรบ้าง จริงไหม เกษตรกรไม่อยากรู้หรอก ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงไม่อยากรู้หรอกว่าไอสารสำคัญในเนี้ยมันมีอะไรบ้าง แต่สิ่งที่เราอยากรู้มากที่สุดคือใช้แล้วแล้วมันได้ผลลัพธ์ยังไง ใช้แล้วต้นไม้จะเป็นยังไง ใช้แล้วต้นไม้มันจะดีขึ้นไหม นี่ต่างหากคือสิ่งที่เราอยากจะรู้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นลองใช้เลยครับ จนกว่าเราจะได้ลองจนมีประสบการณ์ของตัวเอง แม้ว่าในนี้มันจะมีน้ำแต่ถ้าเกิดฉีดพ่นแล้วมันทำให้ต้นไม้ดีขึ้น ต้นไม้บูมขึ้น ต้นไม้ฟูขึ้น เราจะยังคงใช้ไหมครับ ใช้แมกนีเซียม 1% แคลเซียม 1% แต่ถ้าเกิดฉีดพ่นแล้วมันส่งเสริมทำให้ต้นไม้มันเจริญเติบโตได้ดีมากขึ้น ออกลูกออกหลานได้ดีมากขึ้น ใช้ไหม ใช้ เพราะฉะนั้นส่วนผสมข้อมูลเรื่องส่วนผสมไม่สำคัญเท่ากับว่าใช้แล้วมันได้อะไร เราได้ผลลัพธ์แบบไหน ลองใช้ดูครับ เนี่ยคือสิ่งสำคัญมากกว่า ผมรู้ว่าการใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยผมได้อะไร ต้นไม้ที่ผมได้อะไร ผมจึงมั่นใจแล้วก็บอกกับพี่น้องเกษตรกรว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่ดี ลองเอาไปใช้ดู แล้วเพื่อนจะเกิดความประทับใจเหมือนกับผมครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะใครที่เห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์หรือได้ไอเดียได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ